พี หนึ่งทริปแมนคูเนียนครั้งนี้ได้อะไรกลับมาบ้าง อยู่แมนเชสเตอร์เกือบเดือน
วันนี้จะกลับแล้วครับ มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อ
พี เอ็ม ต้องขอมาส่งท้ายที่บ้านหลังนี้โรงละครแห่งความฝันของพวกเรา ที่โซนทีมเยือนของวันพรุ่งนี้จัดเสร็จแล้ว
ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ มีคนอยากให้รีวิวผ้าพันคอ Limited Edition นี่เลยครับ ผ้าพันคอ Limited Edition ที่เราได้มาตอนไปดูคาราบาวคัพนัดชิง
ผ้าพันคอยาวประมาณเมตรครึ่ง ที่ปลายทั้งสองเป็นรูปโลโก้ปีศาจแดง และมีคาดขาวดำไว้ Made in ตุรเคีย ปลายจะเป็นไหมพรม เย็บรวมกันเป็นพู่ได้ใช้งานแล้วสวยงามมาก อบอุ่นด้วย แล้วบีบีก็ขอมาเองนะครับ อยากดูโลโก้ชัดๆ ของเสื้อ M M inLove นี่เลย M M inLove จะกลับแล้วดูอย่างเดียวได้ยังไง ถอดตัวเดิมที่มีลายเซ็นพี่ลินเดเลิฟที่หน้าอกก่อน แล้วเปลี่ยนเป็น M M inLove ไม่เขินนะครับ เพราะมีเสื้อซ้อมของแมนยูอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่ง ระหว่างรอเปลี่ยนเสื้อ พี เอ็ม ขอกำลังใจหน่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดเป็นรายการโปรดด้วย สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ พี เอ็ม มีแมงมุมอ่านทุกข้อความเลย